ครับ เช้าๆ อากาศดีๆ ครับ มาฝังเชื้อเห็ดครับ เชื้อเห็ดระโงกครับผม ไปหามาเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ฝังใส่ต้นสะแบงครับ ต้นสะแบงบ่แม่นต้นยางนาเด้อครับ นี่ในคูสา ลองเบิ่ง เพิ่นว่ามันสิได้กิน ก็ลองนำเขาเบิ่งครับ ลองเบิดคุสิ่งคุอย่างนะครับ ชีวิตจริง ชีวิตปลอม ลองเบิ่งเบิด ถ้าได้ ถ้าดีคือเขา นี่ครับ ได้บ่หลายครับ นี่ ก็มาฝังไว้ เชื้อเห็ดครับ เชื้อเห็ดระโงก เห็ดขาว เห็ดระโงกแดง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวครับ <coughs> มาฝังไว้ เทื่อได้ผล พอได้เก็บกินเองครับ อยู่ใกล้ๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับผม ป่าสะแบง พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้ในฝั่งสาครับ หลายปีแล้วล่ะครับ คุปีเพิ่นว่ามีเห็ดระโงกออกอยู่ แต่ว่าก็มาอยู่ก็บ่เห็นออกเลยครับ เพิ่นว่ามันออกอยู่แต่กี้ เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้ก็หายไปแล้วนะครับ จักเป็นเพราะอิหยัง นี่ก็เลยลองมาฝังไว้ใหม่เบิ่ง บัดถ้ามันออก จักเขาว่าจักปีดอกล่ะ ก็ฝังตั้งแต่ปีกายแล้วก็ยังบ่ทันเห็นพ้อดอก แต่ว่าเห็ดเผิ้งเห็ดขาวดินนี่เห็นอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่หลาย หม่องละดอกสองดอก บ่ค่อยออกดกปานใด ครับ ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ